วันอาทิตย์ที่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะ แต่ละวันแต่ละคืน นั่นการ สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ เราต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ในการ ที่จะสร้างความงดงามคุณงามความดีให้แก่ ตัวเราเองเนี่ยนะ เหมือนกับท่านเปรียบไว้เหมือนกับ ตุ่มน้ำนะน้ำที่หยดลงมาในตุ่ม ฝนที่มัน อยู่ชายคา ร่วงตกลงมา แม้ว่ามัน ทีละน้อยทีละน้อยอย่างนี้ มันก็เต็มตุ่มได้ เราก็เหมือนกัน ในการสร้างคุณงามความดีต่างๆก็ ค่อยๆสั่งสม นะสะสมไปเรื่อยๆ เป็นวิธีการที่ บัณฑิตทั้งหลายท่านได้ประพฤติปฏิบัติมา จะมากบ้างจะน้อยบ้างก็แล้วแต่ความสามารถ ของแต่ละบุคคล นั่นการสร้างบุญกุศลในจุดประสงค์เพื่ออะไร จุดประสงค์ก็ เพื่อให้มันบริบูรณ์นะ ให้มันเต็มบริบูรณ์ ถ้าถ้ามันเต็มบริบูรณ์แล้วนี่มันก็ จะส่งผล จากบุญก็กลายเป็นกุศลขึ้นมา บุญมาจาก ปุรธาตุในความเต็ม แปลว่าเบาแปลว่า สะอาด แปลว่าเต็มก็ได้ แต่ใจเรามันเบามันสะอาด มันเต็ม ก็กลายเป็นบุญขึ้นมา แปลว่าเมื่อมันเต็มแล้วมันก็เป็นกุศลขึ้นมานะกุศลมันก็ฉลาด ฉลาดในอุบายนะ แห่งความเสื่อมความเจริญ อะไรที่มันจะ รู้เท่าทัน ในชีวิตเรา ชีวิตของคนเราทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์นะ ที่จะไม่ทุกข์ อย่างหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนนะท่านกล่าวไว้ ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ว่าทุกคนนั้นมี มีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยเราก็ นำความแก่ความ เจ็บป่วยความตายความทุกข์อะไรมาด้วย นะทุกข์จากความพลัดพรากทุกข์จากความผิดหวัง นะทุกข์จากความเสื่อมแห่งร่างกายความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ นะ แต่ว่าเรามีสิทธิ์นะที่จะไม่ทุกข์ เวลาที่ความเสื่อมความสิ้นอะไรมัน เกิดมากระทบอย่างเงี้ย นะ งั้นถ้าเรา ได้ สร้างสั่งสมคุณงามความดีหรือว่าบุญบารมีอะไรต่างๆ ให้มันเต็มรอบแล้วแล้วก็มันก็จะ มีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ได้ แม้ว่าร่างกายมันจะทุกข์โดยสภาพของมัน แต่ว่าจิตใจนะมันพ้นทุกข์ได้ พ้นจากความ ยึดมั่นถือมั่น พ้นจากความมีความเป็นต่างๆใน การงานในสิ่งที่ เราได้ทำหน้าที่กันนะ ดังนั้นการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างไม่สูญเปล่านะ ไม่ใช่แค่ว่าแค่เรา หาแต่ทรัพย์ภายนอกอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราหาอริยทรัพย์ด้วย ทรัพย์ภายในของเรา มีศรัทธามีศีล มีจาคะมีสุตตะ นะมีความ ไร้ชั่วกลัวบาปจิตใจมันมี สมาธิ มีปัญญาขึ้นมานะมันกลายเป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในนี่มันรุ่มรวยนะทำให้เรานั้นรุ่มรวย ไปด้วย บุญด้วยกุศล แม้ว่าเรายังยังจะต้องเกิดอยู่อย่างเนี้ยมันก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ กรรมบางอย่างกระทำไปก็ให้ผลมากบางอย่างกระทำไปก็ ให้ผลน้อยนะ ยังเคยมีเศรษฐีนะในครั้งพุทธกาลเนี่ย นะท่านเคย ทำบุญกับพระปัจเจก นะทำบุญแค่ครั้งเดียว แต่ว่าด้วยผลบุญนั้นก็ส่งผลให้เป็น เศรษฐีทั้งสามสิบชาตินะ แต่ว่าสภาพจิตของท่านเนี่ยมีความตระหนี่ มีความตระหนี่ นะเห็นพระปัจเจก มาก็เกิดความเลื่อมใส ก็บอกให้ภรรยาไปเตรียมข้าวเตรียมอาหารมานะพอใส่บาตรเสร็จแล้วนี่ ก็ไปขอดูในบาตรพระปัจเจก ก็เห็นนะว่าเป็นทานอันประณีต นะ ก็คิด เสียดายในใจ ว่าโอ้ถ้าทานนี้เนี่ยให้แก่ ข้าทาสบริวารเรานี่เรายังจะได้ประโยชน์มากกว่านี้อีก นะเพราะว่ายังจะได้ทำการทำงานให้ แต่ว่าให้แก่พระนี้นี่ ท่านเอาไป ฉันเอาไปทานแล้วนี่ก็ หลับนอนอย่างนี้นะเกิดความเสียดายขึ้นมานะ ด้วยเศษกรรมนั้นก็ ทั้งเป็นทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมไม่ดีนะ ด้วยผลนั้นทำให้ท่านเป็นเศรษฐีอยู่ทั้งสามสิบชาติ เกิดมาเท่าไรก็รวยก็มีทรัพย์สินมากนะ แต่ว่าด้วยสภาพจิตอย่างนั้นก็ทำให้ท่านเป็นคนตระหนี่ นะเป็นคนที่มีสภาพจิตที่ตระหนี่หวงแหน ไม่รู้จักที่จะแบ่งปันแม้ว่ามีมากนะแต่ว่าไม่รู้จักที่จะแบ่งปัน ไม่คิดที่จะให้อะไรนะ แต่ว่าเรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่ซับซ้อนอยู่มาก นะมันถ้าเรามองไม่ตลอดสาย บางทีชีวิตของเราเราจึงเห็นว่ามันดีบ้างมัน ไม่ดีบ้างลุ่มๆดอนๆอย่างนี้ บางคนก็อาจจะเกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่ายได้เนาะ ว่าเราทำดีขนาดนี้เราก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญ จิตภาวนาอยู่อย่างนี้ แต่ทำไมผลแห่งกรรมดีนั้นมันยังไม่ส่งผล เกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่ายขึ้นมา อันนั้นเพราะอะไรอันนั้นเพราะว่าบางทีเราก็มองกรรมยังไม่ตลอดสายของมัน นะบางทีวิบากในส่วนที่ไม่ดีอย่างเนี้ยมันก็ส่งผลอยู่ มันก็ยังส่งผลอยู่ ทำให้ผล วิบากในส่วนที่ดีที่เราทำไปมัน ยังไม่ให้ผล นะกรรมบางอย่างก็ให้ผลในชาตินี้บางอย่างก็ให้ผลในชาติหน้า บางอย่างก็ให้ผลในชาติถัดๆไปนะ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้นี่แต่ว่าสิ่งที่มันจะพัฒนาเห็นชัดได้ใน ปัจจุบันเนี่ยก็คือการที่ เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์นั่นแหละ เวลาที่มันเกิดเรื่องราวเกิด อะไรที่มันเข้ามากระทบ กับกายกับใจเราเนี่ย ในมีความมีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ก็คือเราได้เรียนรู้มัน ได้เข้าใจแล้วก็ได้ยอมรับ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะนะ แล้วก็มันธรรมชาติมันก็จะสอนเราทุกเมื่อเชื่อวันนะว่ามันไม่เที่ยงนะ มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะ มันไม่มีตัวตนที่จะเข้าไป บังคับบัญชาได้นะ มันจะสอนเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลย ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเนี่ย นะมันบังคับบัญชาไม่ได้จริงๆร่างกายเรา เวทนาสุขทุกข์มันจะเกิดขึ้น สภาพจิตใจอย่างนี้นะ หรือว่าตัวธรรมารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันบังคับบัญชาไม่ได้ มันจะสอนให้เราได้เห็นความจริง บางสิ่งบางอย่างมันไม่เคยมีมานะ แต่วันหนึ่งมันมีมาเราก็มายึดมันไว้ ซึ่งเราไม่เข้าใจว่าเออวันหนึ่งมันก็ต้องสูญหายสลายไปอีก มันก็ต้องไม่มีอีกนะ มันเป็นอย่างนั้น เราจะเห็นว่าทุกอย่างมันเป็น ของชั่วคราว เป็นสิ่งชั่วคราวนะ เราจึงมัน มีคราวดีคราวชั่วบ้าง ไม่มีใครดีตลอดหรือว่าชั่วตลอด มีคราวดีคราวชั่วมีสิ่งที่ มันเกิดดับเปลี่ยนแปลงนะ แต่อยู่ที่ว่าใครจะเข้าใจแล้วก็เรียนรู้มัน ดังนั้นแล้วก็จะแบกหลง ยึดเอาไว้ กลายเป็นเราไม่รู้เท่าทัน แล้วก็สร้างกรรม ต่อก่อกรรมใหม่ไปโดย ปริยายนะ เราก็จะเห็น บ้านเมืองสภาพจิตใจของคนเราทุกคนนี้ ถ้ามันมีมากบางทีมันก็หลงมาก ทำให้เราลุ่มหลงในอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงอะไรต่างๆ ตรงนี้ถ้าใครติดตามข่าวคราวก็จะเห็น นะข่าวที่สะเทือน ขวัญอยู่พอสมควร นะที่ว่ามีการยิงตำรวจ ซึ่งก็ ตำรวจก็อยู่ด้วยกันตั้งยี่สิบกว่าคนอย่างนี้ นะแต่ก็ปล่อยให้ บุคคลลุแก่อำนาจของโทสะนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ การขัดแย้งกับผลประโยชน์การบันดาลโทสะ การที่เสียเกียรติยศเสียหน้าหักหน้ากันอะไรอย่างเนี้ย บางทีมันมันก็เป็นอารมณ์ชั่วคราวอะแหละ นะพอมันเกิดอารมณ์ชั่วคราวอย่างนี้ มันก็ทำให้คนเรานะมีคราวชั่วขึ้นมานะคราวชั่วที่จะ ไม่หักห้ามใจตัวเอง บันดาลโทสะ ลุแก่อำนาจ นะบางทีความที่ไฟมันเผาลนใจนี่มันเกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวนะ เกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวแต่ว่าผลก็อย่างที่เห็นนี่แหละ นะทำให้สูญเสียชีวิตทรัพย์สิน แก่บุคคลอื่นนะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเราไม่ เราไม่รู้จักวิธีการดับทุกข์นะ ทั้งๆที่ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ แต่ว่าเราก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่าความ ยึดมั่นถือมั่น ทุกข์เพราะว่าความหลงแบกยึดเงินทอง เกียรติยศชื่อเสียงเอาไว้อย่างนี้ มันเป็นเรื่องลำบากนะ นะถ้าคนเราไม่ได้ ฝึกฝนไม่ได้ ฝึกหัดขัดเกลาตัวเองที่จะ เข้าใจนะเห็นว่าเออมันมันเป็นของชั่วคราว มันไม่สามารถที่จะแบกยึดรั้ง เอาไว้ได้ นะมันก็แค่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วมันก็ดับไปแค่นั้นเองนะ แต่ถ้าเราหลงอย่างนี้มันก็เป็นผล นะอย่างตามมาอย่างมหาศาลอย่างมหันต์เลยทีเดียว นะอารมณ์แค่ชั่ววูบนะ ชั่ววูบเดียวแค่นั้นเองมันไฟไหม้ฟางเนี่ยนะ ความโกรธวูบเดียวนี่มันทำลายชีวิตได้ นี่คือโทษมันมหันต์อย่างนั้นนะ เราดูข่าวแล้วเราก็ เห็น นะเราก็ ย้อนมาพิจารณาเนาะ บางทีเราเองก็เคยเป็นอย่างนั้นบางที แต่ความโกรธความโลภมันครอบงำใจของเราเนี่ย เราก็จะตัดสินใจอะไรไปโดยพลการ นั่นคือสภาพจิตเรานะ สภาพจิตที่มันขาดบุญแล้วก็ขาดกุศลด้วย นะ ขาดบุญก็คือว่ามันมันไม่เต็ม มันไม่สะอาด นะ มันไม่เต็มมันไม่สะอาดมันไม่เบามันขาดบุญ มันหนักมันแบกมันยึดเอาไว้ มันขาดกุศลก็คือมันไม่ฉลาดนั่นแหละ แม้ว่าจะมีเงินทอง ข้าทาสบริวารอะไรมากมาย แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ นะช่วยเหลือให้สภาพจิตของคนเราเนี่ยมันดีได้ มีอยู่บางพระสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่ว่า จิตที่ตั้งไว้ ผิดเนี่ยมันทำลาย ยิ่งกว่าโจรเห็นโจรหรือว่าศัตรูนี่ทำแก่กัน นะ เพราะว่าโจรศัตรูทำร้ายทำลายแก่กันก็ทำได้เพียงครั้งเดียว ทำร้ายทำลายได้แค่ผลปีย่อยยับ ด้วยความตายแค่นั้นเอง แต่ว่า นะ สิ่งที่มันทำร้ายตัวเองอยู่คือสภาพจิตที่มันตั้งไว้ผิดนะนะ ถ้ามันตั้งไว้ผิดมันก็ ทำลายไปทุกภพทุกชาติ แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามถ้าจิตที่ตั้งไว้ถูกเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากกว่าพ่อแม่ที่จะยกให้อีก ในความเป็นปกติธรรมดาเนี่ยพ่อแม่จะรักลูกมาก มีอะไรก็จะให้ลูกก่อนอะไรที่มันดีๆ อาหารที่มันดีๆเสื้อผ้าที่สวยๆนะทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆก็หาไว้เพื่อมอบให้แก่ลูก แก่ทายาทของตัวเอง นะแต่สิ่งที่มัน พ่อแม่ให้ไม่ได้ก็คือ สภาพจิตที่ตั้งไว้ถูก ก็คือเป็นอริยทรัพย์นะ คือเราต้องแสวงหาเอาเอง แล้วก็ต้องทำเอาเอง เป็นผลมาจากการที่ตั้งจิตไว้ถูก ถ้าตั้งจิตไว้ถูกแล้วนี่มีคุณค่ามากยิ่งกว่า สิ่งที่พ่อแม่อยากจะให้เราอีก นะ มันอยู่ที่การตั้งจิตไว้ผิด หรือตั้งจิตไว้ถูกนี่แหละ เพราะอะไร เพราะว่าคนเรามันไม่เข้าใจความทุกข์นะ มันไม่มี มันไม่ใช้สิทธิ์ตัวเอง นะ สิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ นะ แต่ว่าเราใช้สิทธิ์ ที่จะทุกข์ นะ ไม่ได้ฝึกหัดขัดเกลาฝึกฝนตัวเอง มันจะเป็นเรื่อง อันตรายมาก เปรียบเอาไว้ว่าเออมันเป็นโทษนะ เป็นโทษของวัฏฏะสงสาร เราก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างกรรมกระทำเวรอะไรมาอย่างนี้ ในพวกเราท่านก็เหมือนกันนั่นแหละ มันไม่ใช่แค่ว่า เรา อยู่ในอุปนิสัยนี้ภพชาตินี้อย่างเดียวนะ เราก็อาจจะทำดีนะ เราประเมินดูเราทำดีมากกว่าทำชั่วนั่นแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนผลกรรมชั่วมันจะให้ผลนะ เมื่อผลกรรมชั่วมันให้ผลเนี่ย เราจะรับกับ วิบากนั้นยังไง เรายังจะเป็นผู้ที่จะสะอาด เป็นผู้ที่เบาว่าง เป็นผู้ที่ฉลาด กับ ผลของอกุศลกรรม ผลของวิบาก ที่มันส่งผลนั้นอยู่ไหม ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเรา ถ้ามันมีความโกรธเกิดขึ้น มีความโลภเกิดขึ้นอย่างรุนแรงอะไรอย่างนี้ เราจะระงับยับยั้ง ไม่สร้างกรรมต่อ ไม่ก่อกรรมใหม่ได้ไหม นะ บุคคลในภาวะเช่นนั้น เราสามารถที่จะ ตัดสินใจระงับได้ไหมอย่างนี้ มันสภาพจิต มันประกอบด้วยบุญด้วยกุศลไหมอย่างนี้ เห็นไหม มันก็อยู่ที่การที่เรานั้นสร้างสั่งสมนี่แหละ เริ่มไปทีละเล็กทีละน้อยนี่ ในการฝึกฝนในทุกอิริยาบถของเรา ตื่นดึกลุกเช้า มีความขยันหมั่นเพียร สำรวมอินทรีย์ มีความ นะ สำรวมใน ปาฏิโมกข์ ข้อปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าเราเป็นผู้ไม่ประมาทนะ ไม่ต่างกันนะ ความโกรธกับ โจรที่เขาทำร้ายศัตรูเนี่ย กับความโกรธที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ย มัน มันไม่ต่างกัน แต่มันอยู่ที่ว่าใครสามารถระงับยับยั้งได้ ถ้าตรงกันข้าม เราเป็นผู้ ทำร้ายทำลายคนอื่น เราเป็นคนลั่นไกเนี่ย วันนั้นเราเป็นคนที่อยู่ในข่าวเนี่ย เขาก็จะมองเราอย่างนั้นแหละ นะ บางทีเราก็เป็นเขาบางที บางทีเขาก็เป็นเราอย่างนี้ เห็นไหม มันจึงแบบว่ามันไม่แน่นอนนะ ชีวิตเนี่ยมันเป็น ภัย มีภัยเยอะ มันเป็นโทษของวัฏสงสาร ถ้าเรายังไม่ก้าว ถ้าเรายังไม่ฝึกฝน ยังไม่สร้างสั่งสมคุณงามความดี ยังปล่อยปละละเลยให้กิเลสมันครอบงำใจเนี่ย มันก็เป็นเรื่องลำบากมาก นะดังนั้นเราก็จะตายเปล่าๆฟรีๆ กับวันเดือนที่มันเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วเนี่ย เราก็จะขาดทุน ขาดทุนในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ มีโอกาสได้ฝึกฝน มีโอกาสที่จะได้ปลดเปลื้องความทุกข์ที่มันมีในใจ มันก็ทำไม่ได้ นะ เพราะว่า เราไม่ได้มองย้อนเข้ามาฝึกฝนตัวเอง ไม่ได้สนใจที่จะฝึกหัดขัดเกลาเราเอง ดังนั้นนี่เราก็ควรที่จะแสวงหาคุณงามความดีอย่างนี้ มาสู่จิตสู่ใจของเรา นะ คนอื่นก็จะเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของเขา คือเขาก็ทำหน้าที่ของเขา นะ เขาก็สร้างสั่งสมของเขา นะ ส่วนเราก็เช่นเดียวกัน ท่านจึงให้เรานั้นสนใจแต่ประโยชน์ตน สนใจแต่ตนเองก่อน สำรวจกิจของตัวเองว่าทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำ นะ สำรวจ ตรวจสอบความโลภความโกรธความหลง ภายในใจเรานี้ ว่ามันลดน้อยถอยลงไหม ความ มีมานะทิฏฐิ นะ ความแบกยึดเอาไว้ ความเทียบเคียง ความ หัวดื้อ เป็นอุปกิเลสที่มันจรเข้ามา เป็นกิเลสชั่วคราวที่มันจรผ่านเข้ามานี่ ว่ามันมีอิทธิพล ต่อจิตใจเราไหม เราจะมีหน้าที่ในการถอดถอนมัน นะ ถอดถอนสิ่งไม่ดีเหล่านี้ออกจากจิตออกจากใจเรา นะ ถ้าเราขัดเกลามาได้ทุกวันทุกวันมันก็จะละเอียด ลงละเอียดลงละ สภาพจิตเนี่ย มันกับเรากระดาษทรายขัดไม้นั่นแหละ ขัดตอนแรกก็จะใช้เบอร์หยาบๆหน่อย นะ ในต่อมาก็ใช้เบอร์กลางๆ ต่อมาก็ใช้เบอร์ที่มันละเอียดละเอียดที่สุด นะ จนมันผ่องใสงดงามขึ้นมา ใจเราก็เหมือนกัน นะ ถ้าเราก็ขัดมันยังดื้ออยู่ มันยังทุกข์อยู่ก็แสดงว่าเราขัดน้อย ใจเรามันก็หยาบ มันหยาบมันก็ทุกข์ มันก็ใช้สิทธิ์ของความทุกข์ แต่มันไม่ใช่ใช้สิทธิ์ของความไม่ทุกข์ เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ทุกข์ แต่ว่าเราไม่ยอมใช้สิทธิ์นั้น นะ การที่เราจะใช้สิทธิ์นั้นก็ด้วยการที่เรา ขัดนี่แหละ ฝึกขัดทุกวันทุกวัน นะ ทำทุกวันทุกวันเข้านะ ก็ค่อยๆละเอียดละเอียดลงไป อาจจะช้าจะเร็วต่างกัน บางคนอาจจะขัดทั้งชีวิต อาจจะขัด ทั้ง สามสิบสี่สิบ ปีอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะขัดหลายชาติอย่างเงี้ย มันอยู่ที่มันสร้างสั่งสมมามากแค่ไหน เราปล่อยให้อนุสัยมันนอนเนื่อง มันมาทำงานมากน้อยแค่ไหน ผลมันก็มากอย่างนั้น แต่ถ้าเราได้ขัดไม่หยุดนะ ทำทุกวัน มันก็ค่อยๆผ่องใสค่อยๆ เบิกบานค่อยๆเต็ม ค่อยๆเบาค่อยๆเป็น บุญเป็นกุศลขึ้นมา นี่เรียกว่าประมาทไม่ได้นะค่อยๆทำไป จะเล็กจะน้อยจะ คิดว่ามันด้อยค่าก็ช่างมัน ก็ทำไป นะถ้าทำอยู่ไม่หยุดเดินไม่หยุดมันก็ถึง นะ น้ำตกลงมาทุกวันทุกวันมันก็เต็มตุ่ม เต็มเขื่อนเต็มทะเลได้นะเหมือนกัน สิ่งที่เราทำไปเราอย่าคิดว่ามันจะสูญหาย อย่าคิดว่ามันจะไร้ค่ามันมีค่ามันไม่สูญหายหรอก นะก็ฝาก ให้พวกเราได้ อดทนแล้วก็มั่นคงในเส้นทาง ของคุณงามความดีเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน